สวยดีครับ
น้ำน้ำขังตามใบด้วยเหรอ
ว่ามันจะดู
ดูแลดูแลไม่เป็น
ขอบคุณกลุ่มเกษตรกรทุกท่านนะฮะที่มาออกร้านที่นี่นะฮะเป็นโอกาสที่ดีนะฮะวันนี้ อย่าลืมนำเสนอสิ่งดีๆให้กับท่านนายกนะฮะอีกสักครู่หนึ่งท่านจะเดิน
นมใช่ป่ะก็ชวนชมพู